ร่วมถกร่วมซักโดย ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูล จากอ้วยอันโอสถ บรรเทาอาการเจ็บคอ ประกันภัยรถยนต์จากเทเวศประกันภัย
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ถ้าเป็นสมัยเราเด็กๆนะอาจารย์นะตอนนี้หนาวงึกเลยนะ แต่บ้านเมืองสมัยนี้เนี่ยหน้าหนาวมันดูสั้นและคนกรุงอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าคนต่างจังหวัดเนี่ย
ต่างจังหวัดมีฤดูมีสามฤดูค่ะ
เขาจะรู้สึก มีสามฤดู
คือมีหน้าหนาวหน้าฝนแล้วก็หน้าร้อน แต่กรุงเทพมีสองฤดูค่ะคือฝนกับร้อน
อ่า คือ
ร้อนยาวกว่าฝนค่ะ
อืม อืมแต่ว่า
หน้าหนาวไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะมีก็แบบไม่ไม่หนาวเย็นเย็น เย็นเย็น
แค่แผ่วๆค่ะ
แผ่วๆนะฮะฉะนั้นเราคุยกันวันนี้เนี่ยนะฮะคนต่างจังหวัดก็เอ่อเผื่อคนต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าหน้าหนาวของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราต่างจังหวัดเยอะมากค่ะเรียนห่วงใยเรื่องอากาศหนาวนะคะ
โอ้เยอะมากนะครับ
เป็นยังไงคะ
ก็มันมีโรคหลายโรคที่มากับหน้าหนาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดที่อาจารย์บอกนะฮะไข้หวัด
อืม
ไข้หวัดใหญ่นะฮะโรคปอดบวม
เออปอดบวม
ปอดบวมนี่น่ากลัวมากนะฮะโรคสุกใสโรคอุจจาระร่วงอุจจาระร่วงนี่ก็มีนะ
มีค่ะ
นะแล้วก็โรคโรคหัดต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งโรคปอดบวมซึ่งเกิดจากการติดเชื้อในปอดนะฮะทั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรียติดต่อทางจมูกปากตาอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ร้ายแรงมากนะครับและที่เราอยากจะให้ระวังก็คือถ้าเกิดกับเด็กเล็กๆเนี่ยยิ่งน่ากลัวนะฮะคือเกิดกับเด็กเล็กและเกิดกับคนสูงอายุ
ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการเป็นหวัด แล้วไม่รักษาให้ดีนะคะ
อ่า
ก็เชื้อไวรัสลงไปในหลอดลมทำให้ปอดอักเสบ
อืม
คราวนี้ละไข้ขึ้น เจ็บหน้าอก
อืม
ไอทนทุกข์ทรมานมาก อาจจะถึงขั้นปอดบวมเสียชีวิตได้
ใช่ ใช่นะฮะแล้วโรคพื้นๆอย่างที่เป็นและหลายบ้านอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจอย่างเช่นโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ถ้าเกิดเป็นกับเด็กเล็กเนี่ยโอ้โหมันก็
ใช่
มันก็มีปัญหามาก
แต่หัดกับอีสุกอีใสเนี่ยเรียนคิดว่ามันเป็นโรคที่เป็นกันตอนเด็กๆ แต่ถ้าเกิดใครตอนเด็กๆไม่เป็นแล้วมาเป็นหัดหรือมาเป็นอีสุกอีใสตอนโต หรือตอนรุ่นเรียนเป็น เขาบอกว่ามันอันตรายหลายเท่านะมากกว่าตอนเด็กๆเป็น
เอออย่างเช่นอย่างเช่นแผลเป็น
แผลแป๊บไม้มันจะเป็นไข้ แล้วกว่ามันจะดันออกมาเป็นเม็ด
มันจะเป็นไข้
โอ้ย
เออฮะ
แล้วแก่ขนาดนี้แล้วมาผุพอง
เออถ้าเป็นซะตั้งแต่ตอนเด็กก็จบแล้ว
หมดเรื่องกันไปแล้วแผลเป็นมันก็จะหายแต่เป็นตอนแก่แล้วเย็นบังเอิญเป็นเบาหวานด้วยอย่างเงี้ยอ๋อตายแล้วทรมานแย่เลยแผลเน่าอีกอะค่ะ
โอ้โห นะฮะ และมักจะเป็นตอนหน้าหนาว
ค่ะ
นะถ้าถ้าใครไม่เคยเป็นนะฮะมักจะเป็นตอนหน้าหนาวนะครับโรคอุจจาระร่วงในเด็กก็เหมือนกัน
เออใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนอนถ้าถ้าไม่ห่มผ้าเนี่ยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ดูแล
ค่ะ เย็นมีคนเขาบอกนะคะว่าการห่มผ้าก็ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะคะดีมากคือการใส่ถุงเท้าก่อนนอนค่ะ เพราะว่าเท้าเนี่ยจะต้องไม่เย็นนะคะถ้าเท้าเย็นเนี่ยโอกาสคุณจะเป็นหวัดเป็นไปได้ง่ายค่ะบางคนใช้บาล์มทาให้มันดูร้อนๆแล้วก็ใส่ถุงเท้า
อืม อืม อืม
ทีนี้ผู้ใหญ่สูงวัยบางคนทาเสร็จแล้วใส่ถุงเท้าถุงเท้ามันมันลื่นนะคะพอลุกมาจืนแล้วหกล้มหัวฟาดไปเลยค่ะ
อ่าอันนี้ก็ต้องระวังอีกแง่หนึ่ง
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วบางคนนะคะก็ชอบ สุมไฟอะค่ะ
เอออ๋อในเต็นท์
เอ
ในเต็นท์
อ ไม่ค่ะบางคนบ้านเป็นกระต๊อบใช่ไหมคะเขาก็สุมฟืนบางพวกบนเขาบนดอยเขาก็จะเอาฟืนใส่แล้วก็แขวนมาอวยต้มโจ๊กต้มข้าวต้มไปด้วยแล้วก็นอนเขม่าวควันที่ดมเข้าไปนะคะทำให้เป็นมะเร็งปอด
อ่า อืม ส่วนคนเมืองที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวดอยเที่ยวภูกลางเต็นท์อาจารย์เคยได้ข่าวใช่ไหม
ใช่
แล้วไปอะไรเอาเตา
จุดตะเกียง
เออไปสุมอยู่ในเต็นท์น่ะ
ตายทั้งบ้านเลย
ก็มี
ขาดออกซิเจน
ใช่
อันนี้เป็นอะไรที่เรานึกไม่ถึงจริงๆนะคะ
เพราะมันหนาวอ่ะหนาวแล้วอยู่ในเต็นท์ใช่ไหมใครจะไปคิดบางทีแบบสุมโอ้โหปรากฏว่าตายกันแบบเอออันนี้ก็ต้องระวังนะฮะอย่าทำเป็นอันขาดนะครับนี่แหละฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ กนกหนาวๆอาบน้ำไหมคะก่อนนอน
อาบ ผมจะอาบเร็วขึ้น
อ๋อ
อาบเร็วขึ้นแล้วก็เปิดน้ำร้อนถ้าเปิดน้ำร้อนแล้วอาบเสร็จแล้วก็ไม่ทาโลชั่นเนี่ยนะโอ้คันเลยยิบยิบเลย
ใช่
เพราะมัน
บางคนก็ถือโอกาสไม่อาบนะคะแล้วก็มีกลิ่นตัวค่ะแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งทาตรงนู้นฉีดตรงนี้ทาจนเกลอะกรังไปหมดดูน่ารังเกียจอะค่ะแล้วก็บางคนนะคะศีรษะก็จะเป็นรังแคหน้าหนาวพอหวีผมนิดนึงโอ้ตายแล้วแดนดรอปนะคะตกมาเต็มไหล่เดียนว่าดูไม่ดีอะค่ะยังไงก็ช่วยดูแลรักษาบุคลิกในช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะเดียนดูแลตัวเองค่ะเดียนรู้ตัวทันทีว่าหน้าหนาวมาเยือนแก้มเดียนจะเป็นสีชมพูนิดๆเหมือนลูกท้อค่ะเดียนจะทราบทันทีว่า
อืม แก้ได้ไหม อืม โอ้โหหิมะ เออ อืม
winter is coming มัน
เหมือนจริงเอออ๋อเหมือนลูกท้อนี่เอง
เออ ใช่ค่ะตอนเด็กๆสังเกตไหมคะเวลาอุ้มเด็กแล้วไม่ชิดจะพอหน้าหนาวหน่อยขี้มูกกลางหน่อยแก้มเป็นสีชมพูน่ารักน่ารัก
อันนั้นตอนเด็กๆอาจารย์
ใช่ค่ะเดียนยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่เฉพาะตรงแก้มอะค่ะ
ครับ เราเราเบรกกันก่อนสักครู่ดีกว่าฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาตอบคำถามดีกว่าฮะ
ทำไมเหรอ ยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับในช่วงหน้าหนาวนะ
อ่าใช่ ก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับแล้วก็ไปด้วยกันจนถึงนู่นเลยนะปีใหม่นะครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวมาตอบคำถามในช่วงหน้าครับ
ทำไมแก้มจะสีชมพูไม่ดีอะ
พูดซะน่าเอ็นดูเลย
ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย จี พี เอส ไอ แอม ตรวจสอบตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์พร้อมรายงานการวิ่งรถอย่างละเอียด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการเดินทางและขนส่งให้ผู้ประกอบการ จี พี เอส ไอ แอม มือขวาของนักธุรกิจ สนใจติดต่อ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอส ไอ แอม ดอท คอม โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เก้า หก หนึ่ง หก ถึง เจ็ด
ก่อนจะแต่งงานกันเอ้ยที่รักกินข้าวเปล่าเอานี่ป้อนนะได้กันไปสักเดือนสองเดือนอ้าวมึงไม่มีมือไงมึงเทเองไม่เป็นนะ
อืม โรนิบัต เออ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เลิกไปเถอะหาผัวใหม่